ฉัตรมงคล สี่ พฤษภา มาบรรจบ เวียนรอบครบ อภิลักขิตสมัย กษัตราธิราช แห่งชาติไทย ถลิงไอ สุริยะ วงศ์จักรี ทศมิน ทศพิธ ทศทัน พระมิ่งขวัญ จอมราช ราชสุขี ขอเดชะ พระบุญญา บารมี นฤบดี ปรีเปรม เกษมสำราญ น้อมนอบนบ ชุลีกร พระภูมินทร์ ปกแผ่นดิน มั่นดำรง คงสุขสาร เฉลิมฉัตร เฉลิมเกียรติ พระภูบาล ศิรกราน เทิดไทย องค์ราชัน